หยุดรักที่มันผิด หยุดความคิดจะเดินต่อไป อยากให้รักของเราทำร้ายใคร ขอเสียงดังๆให้ต้าห์อู๋ พิทยาค่ะ
ความจริงก็รู้ว่าเราสองคนไม่ควรรักกัน จากกันช้าเกินไป ฉันไม่ห้ามใจ ทางตันก็รู้แต่ก็ยังฝืนที่จะเดินไป ฉากสุดท้ายจะเป็นไง เราต่างก็รู้ดี ฉันว่าเราไม่ควรจะเจอกันอีกจากนี้ เพราะว่าคือวิธีที่จะทำให้เราสองคนหยุดรักที่มันผิด หยุดความคิดที่เดินต่อไป ไม่อยากให้รักของเราทำลายใครความรักในวันที่มันไม่ใช่ ต่อให้รักกันมากแค่ไหน ยิ่งปล่อยเอาไว้ยิ่งอันตรายก็ควรจะหยุด พี่ส้มฮะ
ก็ต้องยอมรับว่าเราเจอกันช้าเกินไป เมื่อข้างกายเรามีคนที่ดีที่ไม่เคยทำร้ายแล้วเราจะทำร้ายเขาได้ยังไง หยุดตรงนี้คงดีกว่าเสียเขาไป หยุด ความรักที่มันผิด หยุดความคิดที่เดินต่อไป ไม่อยากให้รักของเราทำร้ายใคร ความรักในวันที่มันไม่ใช่ ต่อให้รักกันมากแค่ไหน ยิ่งปล่อยไว้ยิ่งอันตรายก็ควรจะหยุด
ต่อให้เราหวั่นไหว สักเท่าไร เมื่อมันผิดก็ต้องยอมรับในคำว่าสายจนเกินไป
ไม่ได้ แต่แม้ว่าเรานั้นพยายามตอนจบก็ไม่สวย
ไม่สวยงาม ฉันว่าเราไม่ควรจะเจอกันอีกจากนี้ เพราะว่าคือวิธีที่จะทำให้เราสองคนหยุดรักที่มันผิด ความคิดที่เดินต่อไป ไม่อยากให้รักของเราทำร้ายใคร ความรัก ในวันที่มันไม่ใช่ ต่อให้รักกันมากแค่ไหน ยิ่งปล่อยไว้ยิ่งอันตราย ความรัก ที่มัน ความคิดที่เดินต่อไป ไม่อยากให้รักของเราทำร้ายใคร ความรักในวันที่มันไม่ใช่ ต่อให้รักกันมากแค่ไหน ยิ่งปล่อยไว้ยิ่งอันตรายก็ควรจะหยุด ต่อให้รักกันมากแค่ไหน ยิ่งปล่อยไว้ยิ่งอันตรายก็ควรจะหยุด ต้าห์อู๋พิทยาค่ะ
โหตื่นเต้นมากพี่แล้ว ผมร้องเพลงนี้ครั้งแรกเลยนะ on stage
ใช่สิ
เออ
นี่คือครั้งแรกที่เราได้มาร้องด้วยกันท่ามกลางมวลชนมากมาย
โห
นะคะ
สวัสดีครับทุกคน เป็น Music Festival ที่ค่อนข้างเช้าเหมือนกันนะฮะ
เช้า
คือข้าวเที่ยงยังไม่ย่อยเลยครับ
ก็คือแต่ว่าเมื่อเช้าเขาก็มาซ้อมนะคะ อยากจะบอกว่าคือก่อนหน้านี้ อ่ะมันคง spoil ไม่ได้แต่ในโชว์เขาตอนแรกเขามา sound check ดิฉันก็ฟังเพลงที่เขาร้องแล้วดิฉันก็แบบ ว้าว นี่สินะทำไมหยุดรักเขาถึงร้องได้คนเดียวนะคะ นักร้องคนอื่นร้องไม่ได้เลยนะคะ
ได้ได้แต่ว่าเพลงนี้แบบเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีมากๆประสบการณ์ส่วนตัวผมไม่เคยต้องหยุดรักใครนะครับ
ขอบคุณต้าห์อู๋มากๆนะคะ ว้าย
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ผมโชคดีไม่ต้องไปเจอไม่ต้องไปเจอความรักที่มันผิดๆไง
เอ อ ก็คือเวลาเราจะรักใครเราก็ดูตาม้าตาเรืออยู่
ใช่
นะคะ แล้วก็เลือกไง เลือกที่ดีๆซะด้วยนะคะ
โอ้โหอุ้ยโอ้โหเพลงต่อไปนี่
ทำไมคะ
ป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องด้วยดีกว่าไม่ลงแล้ว
อยากร้องไหมล่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปไปเตรียมตัวต่อ
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณต้าห์อู๋มากๆนะคะ ที่มาเป็น special guest นะคะ เดี๋ยวส่งตัวต้าห์อู๋ ไปแต่งตัวต่อ บ๊ายบาย